The Running Man มันเหมือนเคยเป็นหนังที่อาร์โนชวานสเนเกอร์เคยเล่นนะครับ แต่ผมไม่เคยดูหรอก แต่ความน่าสนใจในเวอร์ชันนี้เลยคือผู้กำกับ Edgar Wright มากำกับนะครับ นอกจากนี้ผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันอีกแล้วฮะ ก็จะมารู้พร้อมกันในตัวอย่างนี้นะครับ
Ben Richards, thirty-five, married, one child, in medical crisis.
We need money for a doctor now.
Ben, watch yourself.
Employment status, blacklisted. But there's still a way out for you. It's the biggest show in the country.
One life is our birthright.
Hunger Game
Set it free. Welcome to the
Squid Game
People on these games never come back.
I'm not trying to get myself killed, so kiss my ass twice.
Right there is why you can win this game. The rules are simple. Survive thirty days with the entire nation hunting you down. And get your family out of Slumside for good.
ว่าง่ายๆคือ Hunger Game นั่นเอง
Come back here and burn this building down. I promise.
That's the spirit. This is America, goddammit! And we don't put up with no bullshit! Yeah! Hunt him down! Stop filming me!
ไม่รู้ดิ ผมรู้สึก มันไม่ความเป็น Edgar Wright เหลืออยู่เลยอะมันดูเป็นหนังธรรมดามากเลยอะ
You might be moving up too fast. Hey, buddy. You're on free V.
เออในค่อย Edgar Wright นะอ่าดูมิวมีอะไรหน่อย อืม
I got a grenade!
Back at you.
I'm still here, you shit eaters.
อืม
Are you crazy?
อืม อืม คือถ้ามันเป็นหนังของ ผู้กำกับสักคนที่ผมไม่รู้จักเนี่ย ผมก็อาจจะรู้สึกว่าเออมันก็น่าดูดีนะ แต่พอเป็น Edgar Wright อ่ะ ไอ้เหี้ยมันดูไม่ใช่ Edgar Wright เลยว่ะ มันดูเหมือน Edgar Wright มันมันเสียความเป็น Edgar Wright ไปแล้ว มันดูแบบ มันไม่มี visual อะไรที่ผมรู้สึกว่าเราเห็นในงาน Edgar Wright เสมอ อารมณ์ขันแบบ Edgar Wright หรือเพราะว่าเขามามาเป็นอเมริกาเล่าเรื่องอเมริกามันก็เลยความอารมณ์ขันความแบบบ้าๆบอๆของ Edgar Wright มันเลยหายไปวะ มันกลายดูเป็นหนังธรรมดาสามัญเรื่องนึง แบบวิ่งหนีการไล่ล่า visual แบบที่เราเคยเห็นใน Scott Pilgrim Baby Driver หรือแม้แต่ไอ้เรื่องก่อนนั้นเนี้ย One Night at อะไรสักอย่างที่เป็นหนังสยองขวัญ มันดูหายไปจากงานเรื่องนี้หมดเลย แล้วดูเป็นหนังแอคชั่นธรรมดาสามัญทั่วไป เท่านั้นเอง เชี่ย จริงหรือมันจะไม่รอดวะ หรือมันจะหรือแกจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของ system ไปแล้ววะ พี่ Edgar Wright ของผม เฮียถ้าเป็นอย่างนั้นเสียใจแย่เลยนะ เออ คือแบบ คือเห็นแล้วนึก เอ๊ะ นี่คือ ความเป็น Edgar Wright มันหายไปหมดเลยอะอารมณ์ขันทุกอย่างมันไม่เหลือความเป็น Edgar Wright อยู่ในงานเรื่องนี้เลยอะ เชี่ย หรือว่า หรือว่าแกจะไปแล้วจริงๆวะ เฮ้ยอย่าเลยนะ คือเมื่อกี้บอก Gareth Edwards กำกับผมยังเชื่อเลยอะ เชี่ยไม่ได้เลยอะ คือไม่ใช่ไม่ได้ในแง่ของของมันเป็นแย่นะ แต่ไม่ได้ในแง่ของว่าถ้าเป็น Edgar Wright อะมันไม่รู้สึกถึงความเป็น Edgar Wright อยู่ในนั้นเลยอะเออชาวแชทรู้สึกไงลองบอกกันมาได้นะ เอออ่ะ ผมไปดูเรื่องต่อไปแล้วครับ แล้วก็ปิดท้าย